สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางด้วยรถไฟ วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถ ธรรมดาขบวนที่ สองเจ็ดห้า กรุงเทพหัวลำโพงไปทางด่านพรมแดนบ้านคลองลึก วันนี้ได้รถจาก จี เอ สี่ห้าสามสอง ครับผม ไปแล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ